ว้ายงงมากเลย
ก็อยู่ข้างบนน่ะ นี่มารอตั้งแต่นี่เพิ่งมาเหรอ
ใช่ครับ
ใช่เหรอ
ทำไมนะ
ใช่เหรอเพิ่งมาจริงเหรอ
เพิ่งมา
อ่ะแล้วไปอ่ะ
เอ้าพี่ลองทุบถ่ายงานล่ะ
ไปมานานแล้วเหรอ
ไปถ่ายงานมาได้นี่
อ้าวถ่ายที่ไหน
ไปถ่ายที่ไหนมา
ใช่ใช่ใช่ปะ
สยามสแควร์
เอ้าไม่ได้ถ่ายที่นี่เหรอ
สยามสแควร์ ไม่
บ้าบอ
ไม่ได้ถ่ายที่นี่
อ้าวแล้วนี่จะไปไหนอ่ะ
จะขึ้นไปซ้อม
ซ้อมแล้วนี่
ซ้อมอะไรอ่ะ
ซ้อมรายการไง
ซ้อมรายการ
แล้วลงมาอีกเหรอ
ลงมาลงมาเดี๋ยวไปซ้อมรอบเดียวแป๊บเดียว ขอบคุณครับ
ไปไปเด้อ
ไปพอดีมากเลย
เอาบอก
แยกกันแล้วไปไปเอ่อไปนี่รายการเดียวนี่ใช่นี่ผมมีสอง
บ่รู้ละรู้แต่ว่านุกสุดไปแล้ว
นี่บอกว่าอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวลงมาแป๊บเดียว
จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย
เดี๋ยวลงมาแป๊บเดียว
โอเค
เอาฟิวฟิววงเล่าฟิวเล่าเคาะขวด
ตั้งใจเลือกเขาละแม่นละบนละบนละบ่คำแพงบ่อยากที่เขาละขากันละกันละแกงสันบ่ อายานละที่เขาลอ ฮอ